แม่ชม
งำตรูอยู่งามเพลิดพลายอายุน้องได้สิบแปดขวบ สวยสักคราละนาวันจิ้มลิ้มชอบอยู่ยวนยิ้มน้องอิ่มหัวเป็นสาวอยู่ไหมเอาไว้รุ่นจวบจวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรครับ
ใกล้จอง โอ้ขอบใจมากนะลูกขอบใจมากได้เพราะว่าไม่ป๋าไม่มีโน้ตเพลงนี้มานะลูกได้แถวนี้นะหนูนะ ขอบคุณหมากับขอบคุณหมากหมากับขอบคุณหมากหมากับ มามาทางนี้อีกเราจะจับมือสิงหา
ครับ
สิงหาบอกว่าเป็นนายหนังตะลุงบางคนบอกเอ๊ะหนังตะลุงเขาร้องกลอนยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้สิงหาร้องกลอนหนังตะลุงให้ท่านได้ฟังสักนิดหนึ่งว่าหนังตะลุงในภาคใต้เวลาเขาร้องกลอนเขาร้องแบบนี้ครับ
สวัสดีสิสวัสดิ์มนัสซา ปรบมือดังๆได้ไหมครับ เคยฟังหนังตะลุงไหมครับ อ่า ทำไมคนสมุทรสาครยังเคยควัง
เออ
สวัสดีสิสวัสดิ์มนัสซา แล้วได้พี่น้องนะพ้องไทยในโลกาอยากทั้งมวลทวนนา แล้วแม่ ที่มาฟัง ขอไอติมบอกได้ไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไอติมวอล
ผมสิงหาจากเทียนใหญ่ใจไม่มากนำคารมลมปากมากล่าวคว้ากรองสัง หากผมกล่าววัดบาทลงพลาดพลังยากที่นั่งทั้งหลาย ท่านจงอายอภัย
เด็กเดี๋ยวข้างหน้าร้องก่อนนะนนตีเป็นลิเก
<laughs>
ไอ้หนึ่งอาจารย์หนึ่ง
เขาราชดิเกลิงมาแล้วเมื่อกี้
อะ
ราชดิเกลิงมาแล้ว
ไม่จริงๆเลยข้างบนร้องก่อนหนังตะลุงไอ้นนตีก่อนลิเก ส่งสำเนียง เสียงหวานแวว เอกชัยมาแล้ว แฟนจ้า
โอ้ เอ้ย
โอ้กูร้องเกลิเกไม่ได้หรอกไม่ยกตาม ลิเกมีด้วยเหรอปกติมีทุกปีอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
แล้วยังมีไหมเออเดี๋ยวผมถามหน่อยแล้วหลวงพ่อเนี่ยได้ย้ายขึ้นไปเป็นสถานข้างบนแล้วใช่ไหมครับ ยังยังอยู่ข้างล่างเหรอครับ อ้าวเหรอ อ้าวไอเราก็นึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปนมัสการเขาเรียกไปไปไปสักการะท่าน
ครับ
นะ ลมหายใจไปด้านฝันอยากฟังได้แม่พี่อุตส่าห์เดินมาอย่างนี้ผมไม่ร้องไม่ได้ผมแรงน้ำใจพูดตรงผมคนมีน้ำใจผมพูดเลย
นี่ไงตัวตึงสมุทรสาครไง
อ่าตัวตึง ตัวจริงหล่อมาก
อ๋อ
ได้ได้ลมหายใจไปในขวามันร้องไงวะ
ความคิดขัดแย้ง
ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดง ถึงปลายด้ามขวานพี่น้องไทยเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปากใต้บ้านเราวันนี้เงียบเหงาไร้เสียงบินลา ใครใคร ก็ไม่นำพาลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม เมื่อไรถนน เส้นนี้จะมีแปดเลน
โอ้
เท่าเท่าที่กูได้เห็น สองเลนอยู่สามสิบปี ทำแล้วทำเล่า ทำเล่าทำแล้วแบบนี้ขับรถเราลงทุกที โน่นนี่เขาทำยังไง แต่โอ้ มาแล้วมาแล้ว เขาบอกให้ร้องตรงนู้น สายเลือดไทยหัวใจสยามดินแดนจะไม่มีน้ำความงามมีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวัง ก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล ครับ นี่แฟนเพลงกูชัดๆเลย เห็นไหมล่ะ
ทำไม
ขอหนังเดี่ยวมึงคิดดูดิ แฟนเพลงลุงชัดๆเลยนี่นี่ มีความสุขแล้วเดินไปสบายใจแล้ว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาอีกเพลงเพราะเขาได้แล้วอีกเพลงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมาอีกเพลงมาอีกเพลงกูก็จะร้องให้อีกเพลงหนึ่ง เราเป็นคนไม่ขัดใจใครเดี๋ยวถามลูกสาวทางฝั่งนี้หน่อยหนู
ครับผม
อยากฟังเพลงอะไรกันบ้างอะลูก ฮะ มาหมากัดเดี๋ยวร้องเพลงนี้ไม่ร้องไม่ได้เพลงหากิน เดี๋ยวเดี๋ยวร้องก่อนแล้วลูกเดี๋ยวร้องใจเย็นใจเย็น
ครับ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนฟังหมากัดเดี๋ยวฟังกัดกับหมาก่อนนะลูกนะ ฟังเพลงอะไรนะลูก พี่นั้นมีแต่ให้โอ้ รุ่นนี้เลย
โอ้
โอ้ โอ้ รักพี่มีแต่ให้ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยเห็นพี่ อยากได้อะไรให้ ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ พี่ วันนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าชะไหน เห็นพี่เป็นหุ่น เจ้าได้กำไร รู้ไหมใคร ขาดทุน ดอกเบี้ยความรักสิ้นสูงต้นทุนรักก็ไม่เห็น ทำเหมือนพี่ ไม่มีหัวใจ ใคร นะใครที่ช้ำไม่เป็น ให้เจ้าหมดแล้วพี่ไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นกรรมของเราคอยเฝ้า ราว
เดี๋ยวแดนเซอร์เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัว
ี พี่
เดี๋ยวออกมาเต้น
วันนี้พี่ก็ยังให้
เสื้อกล้าม เดี๋ยวใส่เสื้อกล้าม กางเกงกางเกงใน
เจ้าวันไหน
กางเกงในใส่เสื้อกล้าม
เจ้าใจพี่ ให้กางเกงในให้ความรักพี่บ้างสิ
ใส่เสื้อคลุมใส่เสื้อคลุม ไปบูธเอกอร่อยเอกอร่อย
เอกร้อยอย่างนี
นี่
้
ต้องได้สักดอก
พี่ไม่ได้ เชียวหรือ นี่ไง บอกชอบที่ป่าร้องเพลงนี้แต่งละวันขอให้สิงหาไปเลยลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับร้องจนคอแห้งเลยครับเมื่อกี้ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับอ๋อ
อ๋อ เขาบอกตรงคอนเซ็ปต์
พี่มีแต่ให้
คนนี้เป็นมีแต่ให้ให้ป่าด้วย
อ่า ให้มาด้วย
เฮ้ยคืนนี้กูไม่เลิกอ่ะถ้าถ้ากลุ่มนี้ไม่หลับ แม่ชอบมาก เอาจริงๆนะกูไปเล่นที่ไหนกูไม่เคยถูกใจเท่ากลุ่มนี้เลย เอาเด็กถือให้ป๋าด้วยถือให้ลุงด้วย
ได้ได้ครับจริง
น่ารักมาก
ครับขอบคุณครับ
น่ารักมากบิงกะลาบา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่เด็กลูกจีนมึงก็รู้อยู่ว่าลูกจีน แม่หน้าขนาดนี้จะไปบิงกะลาบา อ่ะเดี๋ยวงี้ลูกฟังเพลงของน้องสิงหาเพลงเร็วๆเพลงนี้อ่ะ
ครับ
คนที่ร้องเพลงนี้ดั้งเดิมเลยนะ
ครับผม
อ่าบ้านอยู่จังหวัด เพชรบุรีลูก
อ๋อ
อ่า ชื่อเพลง ลมชัก
ว่าวเออ
อ่ะมา
ลมว่าวครับ
อ่ะลมว่าวไม่มีชักนะลมว่าวเฉยๆนะกังวานไพลูกเพชรร้องไว้ต้นฉบับ
ลมว่าว อ่า ครับผม ลมว่าวลมหนาวที่ไร พี่หนาวใจหนาวกายกระเซาหนาวปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนเก่าปีก่อนมันหนาวก็ไม่เท่าไร ที่เริ่มแตกเนื้อนุ่มหนาวหนาวข้างไปถึงหัวใจ ผู้แก่เท่าบอกให้เราพิงไฟเอ้าผู้แก่เท่าบอกให้เราพิงไฟ มันก็ไม่หาย หรอกเธอ หนาวนี้ยี่สิบสี่ผ่านมา เอามองหาคู่นอนก็ไม่เจอคอยป่านนี้ยังไม่คงเจอ พอเจอหน้าเธอพี่คงเกอเหมือนกัน ลมว่าวหนาวจนตัวแข็ง เรี่ยวแรงก็ไม่มีทำงาน เอากอดหมอนจนที่นอนแหลกรานกอดหมอนจนที่นอนแหลกรานพอรักแตกฉาน หนาวจนชา ลมว่าวลมหนาวพัดตึงตึงตึงคิดถึงแต่คนสวยของข้า ป่านชะนี้น้องคงหนาวอุราเจ้าฝันถึงข้าบ้างไหมแม่สาวธันวามกรากุมภา เดือนนี้นะเขาว่ามันหนาวถึงปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว
ปีใหม่ยังไม่
ได้กอดสาวเหมือนคู่อื่นเขา ต้องหนาวอีกนาน ลมว่าวลมหนาวพัดตึงตึงตึงคิดถึงแต่คนสวยของข้า ป่านชะนี้น้องคงหนาวอุราเจ้าฝันถึงข้า บ้างไหมแม่สาวธันวามกรากุมภา เดือนนี้นะเขาว่ามันหนาวถึงปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว
ปีใหม่ยังไม่ได้กอดสาว
เหมือนคู่อื่นเขา ต้องหนาวอีกนาน
ลมว่าวนะฮะ
ขอบคุณครับ
ลมว่าวลมลมว่าวสมัยก่อนกังวานไพรลูกเพชรก็ร้อง
ครับผม
กังวานไพรนี่ลูกศิษย์ครูสุรพล ลมว่าวลมหนาว